เพราะทุกอย่างล้วนมีเรื่องเล่า แล้ววันนี้แปะจะมาเล่าให้ฟังกับแปะนั่งเล่า วันนี้มีหลายๆคนครับ ถามมาว่าทำไมเมืองพิชัยถึงต้องเป็นไก่ทอด ทำไมถึงต้องกินไก่ทอด ใครๆชวนมาก็ต้องเป็นไก่ทอด ผมก็เลยเอามานั่งกินให้ดูว่าทำไมถึงเป็นไก่ทอด แล้วกินทีไรนะ มันก็แบบได้รสชาติ ที่มันถึงข้างใน เพราะได้ข้าวเหนียว อืม เรียบง่าย มันเป็นอาหารเช้าของหลายๆคนครับ ที่อยู่ในพิชัยแล้วจะได้ต้องสัมผัสกับไก่ทอดนี้ แล้วไก่ทอดที่พิชัยก็ไม่ได้มีร้านเดียวครับ มีหลายๆร้าน แต่แน่นอนว่าก่อนที่จะเป็นหลายร้าน มันก็จะมีกำเนิดขึ้นมาเป็นร้านแรก แต่ร้านแรกอาจจะไม่ดังเท่าร้านสอง หรือร้านสองไม่ดังเท่าร้านสาม ตัวนี้ก็แล้วแต่ในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งมาพิชัยแล้วที่หลายคนพูดถึงก็คือต้องเป็นไก่ทอดที่มีความเฉพาะ กินที่ไหนก็ไม่เหมือนครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับว่าจะเข้าไปร้านไหน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเข้าไปตามความสนิทของแต่ละคน คือไก่ทอดของพี่ชัยเนี่ย รสชาติมันจะใกล้ๆกัน คล้ายๆกัน ก็คือกรอบนอกนุ่มใน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คือการหมักที่ถึงเนื้อข้างใน หรือว่าการใช้น้ำมันที่แตกต่างกันน่ะ จะเป็นลักษณะความลับเฉพาะของแต่ละร้านเลยครับว่าเขาจะใช้แบบไหนอย่างไร บางร้านก็เขาก็จะเจียว เจียวเป็นน้ำมันไก่ ไม่ใช่น้ำมันหมู บางร้านก็จะเป็นน้ำมันพืช อย่างเงี้ยครับ ซึ่งแต่ละร้าน <laughs> พูดไปอร่อย อยากกินอีก พูดไปแล้วเนี่ย แต่ละร้านเนี่ย คือจะ จะไม่เหมือนกันเลย แล้วแต่ แล้วแต่ใครชอบครับว่าร้านไหน แต่ไปเถอะ อร่อยทุกร้าน คือร้านนี้หมดก็เข้าอีกร้านได้เลย สวมอีกร้านได้เลย รสชาติจะใกล้ๆกันครับ อย่างชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย บางทีหลายๆที่อาจจะได้ได้แค่รสชาติแบบข้างนอกแต่ถ้าเป็นไก่ทอดพิชัยนี่จะแบบ มันถึงแบบจนกระทั่งเนื้อที่ติดกระดูกอย่างเงี้ยครับมันก็ยังแบบได้ความแบบ รสชาติที่พอดีอ่ะพอดีไม่ใช่แบบข้างนอกเค็มข้างใน ไม่เค็มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ก็คือสามารถกินเล่นได้เลย แล้วไก่ทอดเนี่ยพอรสชาติมันเท่ากันใช่ไหม เราก็สามารถกินกับอะไรก็ได้ อย่างผมบางทีผมซื้อมาตอนเย็นอย่างเงี้ย ผมจะกินไก่ทอดกับเครื่องดื่ม ชนิดหนึ่งเครื่องดื่มแบบมีฟองอะไรอย่างเงี้ยก็กินไก่ทอดไปด้วยได้ซึ่งมันมันอร่อยมากเลยแล้วอย่างตอนเนี้ย ก็จะกินไก่ทอดกับ กาแฟ มันได้อ่ะ ได้จริง เป็น คนอื่นเขากินไก่ทอดกับ พวกเบเกอรี่พวกเค้กใช่ไหมครับ แต่พี่ชัยกินไก่ทอดกับกาแฟได้ อร่อยเลยครับ ไก่ทอดมันจะเริ่มต้นขายกันตั้งแต่บางร้านขายเริ่มขายตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับ ก็คือหลังจากที่เขาเลิกจากงานช่วงกลางคืนมาแล้วเนี่ยเขาก็จะแวะเข้ามา แวะเข้ามาซื้อไก่ทอดกิน หรือว่าตลาดพิชัยเนี่ยเป็นตลาดที่ ขายของตั้งแต่ตอนเช้าตั้งแต่ตีสอง คนที่มาตลาดมาเอาของมาขายอ่ะก็จะไม่ค่อยมีของอะไรละเขาก็จะมาซื้อไก่ทอดกินกันข้าวเหนียวไก่ทอดมีปลาทอดมีหมูทุบอะไรสารพัด ซึ่งเป็นอาหารง่ายๆครับ และหลังจากนั้นแต่ละร้านก็จะมาในช่วงตีสี่ตีห้าก็ค่อยจะค่อยทยอยเปิดขึ้นมา บางร้านถ้าในช่วงเทศกาลนี้ก็แบบ โอ้ ประมาณ ไม่ถึงแปดโมงเช้าก็หมดแล้วครับ หมดเลยแต่ร้านที่เปิดตั้งแต่ตีหนึ่งนี่ น่าจะช่วงประมาณเจ็ดโมงเช้า ก็หมดแล้วครับประมาณนี้ ในช่วงเทศกาลนี่ก็เร็วกว่านี้ครับจะเร็วกว่านี้แต่ทุกร้านจะขายดีมาก แล้วก็เราก็สามารถเข้าไปซื้อมาตุนไว้ก่อนได้เลยนะครับ ไก่ทอดพิชัย ผมชอบกินตรงอก เพราะว่ามันจะมีกระดูกอ่อนๆของอกอยู่ด้วยแล้วมันจะแบบจะเป็นเนื้อแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดแบบเราไปกินอกที่อื่นนะ มันก็จะแบบ บางทีก็รสชาติมันไม่เหมือนกับข้างนอกเนาะแต่ถ้ากินอกที่เนี่ยมันก็จะแบบรสชาติพอดีพอดี พอดีอ่ะพอดีทุกคำอ่ะอืม แล้วที่สำคัญนะครับ ทำไมไก่ถึงดัง ทำไมคนพิชัยถึงชอบกินไก่ทอดกัน ผมอันนี้เป็นความคิดของผมเองนะครับ ผมคิดว่ามันตอนเช้าอ่ะ เด็กนักเรียนอ่ะ มาโรงเรียน อาหารที่ง่ายที่สุดก็คือข้าวเหนียวไก่ทอด สามารถซื้อไปพกกินไปได้ สามารถกินได้ง่ายๆ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีไก่ทอดอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีปลาเห็ด มีปลาทอด มีตีนไก่ทอด มีสารพัดครับ ปีกน่องอกสะโพก หมู พูดไปก็น้ำลายไหลไป ทำระงับด้วยกาแฟครับ อืมพิกัดไก่ทอดก็ลงจากสถานีรถไฟพิชัยมา ถ้าเกิดนั่งสถานีรถไฟมานะครับ ขึ้นรถไฟมา ลงมาก็จะมีรถไฟเที่ยวเช้า ลงจากสถานีรถไฟมาก็เดินเข้าตลาดไปเลย มันก็จะมีย่านไก่ทอดยาวแถวเรียงกันไปเลยครับ สี่ห้าร้านอยู่บริเวณนั้น แล้วถ้าใครมาพิชัยนะครับ ก็ผมแนะนำเลยครับ recommend ครับ ว่าคุณจะต้องลองกินไก่ทอดของพิชัยแน่ๆครับ แล้วคุณจะติดใจครับ หลายคนนั่งยอมนั่งรถไฟมาพิชัยเพื่อมาซื้อไก่นะ เพื่อมาซื้อไก่แบบเฮ้ยขอขอได้กินไก่ทอดพิชัยมันเจ๋งมากเลย และเด็กๆหลายคนหรือว่าคนในพิชัยหลายคนพอไปที่อื่นปุ๊บ เวลากลับมาพิชัยช่วงหน้าเทศกาลช่วงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลากลับมาบ้านนะสิ่งแรกที่เขาจะถามหาและนึกถึงก็คือไก่ทอดพิชัยครับแล้วคลิปหน้านะครับ ก็มาดูกันว่าแต่จะเอาอะไรมาเล่าให้ฟังอีก ไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นของเอ่อสำคัญสำคัญในพิชัย หรือว่าของที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละครับ ก็จะมาเล่าให้ฟัง ไก่ทอดพิชัยครับ